ครับ สวัสดีครับ วันนี้เรามาคุยกันในประเด็นสื่อครับ สื่อการเรียนการสอนสำหรับเจ้าตัวเล็กครับ สื่อนี้น่าจะเรียกว่าโปสเตอร์พูดได้ครับ เป็นโปสเตอร์ A B C นะครับ ซึ่งมี พยัญชนะนะครับ ภาษาอังกฤษตั้งแต่ A ถึง Z นะครับ A B C D E นะครับ แล้วก็ มีเพลงด้วยนะครับ ก็เป็น สื่อที่น่าสนใจมากๆนะครับ โดยที่มันเป็นลักษณะเหมือนเหมือนกระดาษครับ
เรามาท่อง A B C กันเถอะ
เหมือนเหมือนกระดาษมากๆเลยนะครับ โดยที่เราสามารถเอาไปแปะกับจุดต่างๆได้นะครับ สมมุติว่าเราจะแขวนไว้กับฝาผนังก็ได้นะครับ หรือเราจะวางกับพื้นให้เจ้าตัวเล็กเล่นก็ได้ โดยที่อุปกรณ์นี้มันเหมือนเป็นกระดาษก็จริงครับ แต่ว่าข้างในน่าจะเป็นแผ่นอิเล็กทรอนิกส์ แล้วก็ สามารถ
I like to play.
ออกเสียงได้ครับ
ฉันชอบเล่น
นะครับ มีเสียงออกมาได้นะครับ เราก็สามารถ
เด็กๆจ๊ะ
เลือกฟังก์ชันได้มีการท่องศัพท์
เรามาท่อง A B C กันเถอะ
ทายคำ อ่านตาม แล้วก็เสียงเพลงครับ สมมุติเรากดท่องศัพท์
เด็กๆจ๊ะเรามาท่อง
นะครับ
A B C กันเถอะ
ครับ เราก็กดได้เลยนะครับ การกดนะครับ มันจะมี พยัญชนะนะครับ ก็แต่ละตัวไปเลย แล้วก็มี ลำโพงเล็กๆครับ
A Airplane เครื่องบิน
ครับ ก็จะสามารถบอกคำศัพท์นะครับ อย่างเช่น A airplane นะครับ เครื่องบิน แล้วก็ butterfly
B Butterfly ผีเสื้อ C Camel อูฐ D
D dinosaur
Dinosaur ไดโนเสาร์
ครับ ก็จะเป็น
E Elephant ช้าง F Flamingo นกฟลามิงโก
flamingo ครับ ก็จะเป็นศัพท์ภาษาอังกฤษนะครับ ตามนี้เลยนะครับ แล้วก็สมมุติว่าถ้าเราเล่นฟังก์ชันทายคำนะครับ เราก็กดทายคำครับ
ลองมาทายกันสิ P อยู่ตรงไหนเอ่ย
ครับ เขาก็จะบอกว่า P อยู่ตรงไหนเอ่ย สมมุติเรากดผิดแล้วเรากดเป็น I
ลองดูใหม่อีกครั้งนะ
ครับ แล้วสมมุติเรากดเป็น M
P อยู่ตรงไหนเอ่ย ลองหาดูดีๆสิจ๊ะ
ครับ
J อยู่ตรงไหนเอ
อ๋อ เขาเปลี่ยน่คำแล้วครับ
ย
สมมุติกดถูกต้อง
ถูกต้องจ้า
ครับ ก็จะเป็นการทายคำ
Z อยู่ตรงไหนเอ่ย
เอ๊ะ ตะกี้เขาพูด C หรือ D
ลองดูใหม่อีกครั้งนะ
D ไม่ได้ เขาพูดอะไรอ่ะ V อ๋อ
ลองหาดูดีๆสิจ๊ะ Q อยู่ตรงไหนเอ
อ๋อ เปลี่ยน่คำไปแล้วนะครับ
ย
Q
ถูกต้องจ้า
ครับ แล้วก็
H อยู่ตรงไหนเอ่ย
สมมุติเราเลือกฟังก์ชันใหม่เป็นฟังก์ชันอ่านตามครับ
เรามาอ่านไปพร้อมๆกันนะ
อ่านไปพร้อมๆกัน
A
Airplane
A
A B
B C
C D
D นะครับ หรือให้เขาอ่านไปเลยก็ได้ครับ แล้วเราก็อ่านตาม
เรามาอ่านไปพร้อมๆกันนะ A
A
อ่ะเดี๋ยวตักให้นอนด้วย
B
B
C
C โดยที่ไม่ต้องกดก็ได้นะครับ เป็นการอ่านตามครับ
D E
แต่เนื่องด้วยว่าลิก้าอายุน้อยมากนะครับ
F
ขวบนิดๆนะครับ เขาก็ยังพูดไม่ได้เลยครับ
G
เขาก็เอาไว้นั่งทับแล้วก็กดเพื่อทำให้เขา
H I
ตื่นตาตื่นใจเท่านั้นเองครับ
J
ฟังก์ชันอีกหนึ่งฟังก์ชันครับ เขาบอกว่าคือเสียงเพลงครับ
K
<laughs> ชอบ
เขาก็จะสนใจแล้วก็ชอบเล่น
D D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y and Z. Now I know my A B C. Next time, won't you sing with me? A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y and Z. Now I know my A B C. Next time, won't you sing with me? A B Run. Jump. Sing.
ครับ ก็มีกิจกรรมนะครับ เหมือนแบบว่าฉันชอบอะไรนะครับ ฉันชอบ dance ฉันชอบ smile ฉันชอบ
Dance. Smile.
eat
Eat.
นะครับ น่าจะเป็นแม่มากกว่านะครับ ชอบ eat นะครับ
Cook. เด็กๆจ๊ะ เรามาท่อง A B C กันเถอะ I like to eat.
ค่ะ
อ่า
ฉันชอบกิน
อ๋อ เมื่อเรากดกันท่องคำศัพท์นะครับ กดท่อง
เอาที่นอน
เด็กๆจ๊ะ
คำศัพท์
ตรงนี้ลูกแม่อุตส่าห์ปูให้ได้ไม่เย็นขา
เรามาท่อง A B C กันเถอะ
แล้วเราก็กด
I like to eat.
eat เขาก็บอก I like to eat ฉันชอบกิน
ฉัน ชอบกิน I like to smile. ฉันชอบยิ้ม
ฉันชอบยิ้ม
I like to dance.
to dance
ฉันชอบเต้น I like to sing. ฉันชอบร้องเพลง
อ่ะบอกแม่
ครับเหมือนก็ว่าเป็นประโยคครับ ก็เป็นประโยคแต่ละประโยคนะครับ นี่น่าจะเป็นข้อมูลของบริษัทที่เขาจัดทำถือว่าทำได้ดีมากๆนะครับ ซื้อมาเท่าไหร่นะครับ แม่โบ
โหจำไม่ได้แล้วอ่ะสองร้อยกว่าบาท
สองร้อยกว่าบาทประมาณ สองร้อย กว่าบาทนะครับ ก็เป็นหนึ่งนวัตกรรม
มีมีแบบมีหลายอันมีแบบเป็นสัตว์เป็นอะไรอย่างเงี้ย
นะครับแล้วก็ สามารถเลือกได้นะครับ เป็นสัตว์เอ่ยเป็น เรียกว่ามีธีมแบบอื่นๆนะครับ คุณพ่อคุณแม่ก็สามารถเลือกได้ครับ ก็เป็นอีกหนึ่งของเล่นสำหรับเจ้าตัวแสบนะครับ ก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนที่ติดตามครับ สวัสดีครับ